อ่ามีนัดกับป๋านัดนะครับว่า อ่าป๋านัดจะมี อ่าสินค้าใหม่ๆมาแนะนำนะครับ ผมยังหาไม่เจอเลย วันนี้ไปหลายที่นะครับ ก็เลยต้องมา อ่า ช่วงมืดนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าป๋านัดอยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่ล็อกที่สองนะครับ นี่ ตลาดนัดคลองถมตลาด เอ้ย ตลาดนัดสังกะสีครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผมบอกผิดหรือเปล่าเนี่ย ตลาดนัดสังกะสีนะครับ ตลาดนัดวินเทจนะครับ ตลาดนัดตอน อ่าวันอาทิตย์ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ตลาดนัดมีหลายวันนะครับ เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูป่านัดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่าย อ่าบรรยากาศนะครับ โอ้วันนี้คนเยอะนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ธรรมดา บางทีนะครับ มานี่คือแบบต้องต้องพาฝนมาด้วย แต่วันนี้รู้สึกอากาศดีมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาปานัดก่อนนะครับ ปานัดอยู่มุมไหนของตลาดเนาะวันนี้ก็มาหาปานัดนะครับ ด้วยความฉุกละหุกนะครับ ขออภัยด้วย แบตเตอรี่ผมก็จะหมดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแบบมาสายมาสายดีกว่าไม่มานะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ ป๋า ป๋าสวัสดีครับ ไม่ไม่พอดีไปไกลวันนี้ไปไกล
อ๋อ
วันนี้ไปไกลเลยมาช้านิดนึงขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบตเตอรี่ก็จะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายแป๊บ นะโอเคเดี๋ยวให้ป๋าพักแป๊บนึงนะ ครับก็ วันนี้มาแบบฉุกระหุกนิดนึงป๋าพอดีวันนี้ไปไกลนะ
ฮะ
วันนี้ไปไกลวันนี้อากาศดีเป็นยังไงบ้างเอาบอกบอกความรู้สึกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อยากตั้งตัว
ว่า วันนี้เอาของเล่นใหม่มา
อ๋อ
วันนี้มีของเล่นใหม่ๆมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปสักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวขอชาร์จแบตอ่ะ
อ่าได้ครับได้ครับ
วันนี้ได้ของเล่นอะไรมา
นี่ไง
เออตัวนี้คือ
นี่ นี่อลังการงานสร้างอันเนี้ย
ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าถืออันนี้นิดนึง
ครับผม
อันนี้คือยังไงป๋า
อ่าตอนนี้งานพวก ดี ไอ วาย ตอนนี้ลูกลูกค้าแล้วก็ หลายๆคนนะฮะใช้กันชอบกันมากเลย ก็เลยคิดค้นขึ้นมาแล้วก็เลย เอามาโชว์ซะหน่อยปกติก็จะทำงานพวกแอมจิ๋ว
อ๋อ
ครับผม
ตัวนี้ดอกยังไงป๋า
ตอนนี้ดอกสิบนิ้วครับสิบนิ้วคู่เลยตัวนี้นะครับ อันนี้รับรองว่าเบสสะเทือนฮะ อันนี้ ใช้คำว่าสะเทือนทั้งหมู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวจะได้ลองชมดู
<laughs> เพราะปกติของเราดอกเพราะปกติของเราดอกยังไง ส่วน
ปกติอะ
ส่วนมากเต็มที่ประมาณ
ก็จะอยู่ที่สิบแปดนิ้วที่เล่นกันนะถ้าสี่โอห์มก็อยู่ที่สิบสอง
อ๋อ อ๋อครับผม
สี่โอห์มที่ก็มีสิบนิ้วแปดนิ้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบนิ้วกับสิบสองนิ้ว
อ๋อครับผม
ที่แม่เหล็กร้อยแปดสิบส่วนใหญ่นะ
ผมอันนี้
แต่ตอนนี้งาน ดี ไอ วาย เนี่ยสิบนิ้วเนี่ยส่วนใหญ่จะว่าเขาจะทำกันก็คือดอกเดียว
อ๋อครับผม
อ่าผมก็ลั้นขึ้นไปหน่อย
สิบนิ้วเราก็คือแบบ
คือลั้นลั้นเอามาคู่เลย
ร้านร้านนะ
ครับผม
โอ้
อ่าอันนี้ เป็นงานแบบบุญเล็กๆได้สบายๆฮะ
อ๋อ
หรือชอบเที่ยวชอบปิกนิกนี่รับรองว่าเหลือๆใช่ครับผมตัวนี้ได้ไฟสองระบบ
คือแบบครอบคลุมเลยใช่ไหม
อ่าเป็นไฟสองระบบจริงๆนะก็คือเสียบไฟบ้านก็ได้
อืม
เนี่ยเสียบไฟบ้าน
ครับผม
แล้วก็ชาร์จแต่ชาร์จจะใช้เวลาชาร์จเยอะหน่อยประมาณสามชั่วโมง
อ๋อ
อ่าเนื่องจากแบตมันเยอะในนั้นน่ะ
ครับผม
น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบเกือบเกือบหกสิบกิโล ก็เลยต้องใส่ล้อด้วย
อืม อ๋อวันนี้เอาล้อมาด้วยนะ
ตะกี้แปดอ๋อลูกค้าไปแล้วแปดนิ้ว
ลูกค้าลูกค้าไปแล้วนะ
<coughs> ลูกค้า ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ฟังว่าพลังมันขนาดไหนนะ
อ๋อได้ได้ป๋า
แต่ตอนนี้ก็คือมี
วันนี้เรามีอะไรที่เรา
เนี่ย ที่ลูกค้าชอบ
จำหน่าย
ชอบงาน ดี ไอ วาย นะฮะ
อ๋อ
ชอบแบบว่าเฮ้ยมีตู้มีดอก อยากจะลองวิชาสักหน่อย
อืม
หยิบตัวนี้ไปใส่ได้เลย
ครับผม
หยิบใส่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นระบบคาราโอเกะนะฮะ อ่าเป็นระบบคาราโอเกะนะครับรูปแบบก็อาจจะไม่เหมือนเขา อันนี้เป็นไฟนะ
คือลูกค้าซื้อไปปุ๊บเรามีคำแนะนำให้ลูกค้าไหมหมายถึงว่าการต่อการอะไร
อ่ามีครับผมมีอ่าผมมีผมมีคลิปให้เพราะว่าในไลน์นะครับในไลน์
อ๋อ
จะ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 มีให้เสร็จแล้วก็วันนี้มีนิดนึง อ่าสำหรับใครนะครับที่บอกว่าติดตามพจน์คนยโสนะฮะ
ครับผม
อ่าตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
จากราคาปกติ switching ยี่สิบสี่โวลต์จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท วันนี้เอาไปเลยครับแปดอ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ตัวนี้นะครับ
ใช่ฮะชุดนี้
อ๋อทั้งชุดนะครับชุดชุดนี้นะครับ
อ่าแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่มีน้อยนะพี่มีอยู่สี่สิบชุด
อ๋อ
ครับผม อ่าสำหรับใครที่อ่าบอกว่า ป๋าผมติดตามอ่าพจน์คนยโส
อ๋อ
นะฮะได้ลดพิเศษเลยฮะโดยปกติ
ปกติเท่าไหร่
นี่คือพันแปด
อ๋อ
ห้าร้อยวัตต์นะครับ
เออ
อ่าเนี่ยจะมีขดลวดมีอะไรเนี่ย
ครับผม
ปกตินะ แต่วันนี้พันแปด สำหรับ
อันนี้อันนี้
อ่า
อันนี้คือพิเศษสำหรับลูกค้าเลยนะ
ครับผมอ่าฉลองว่า เพจปานัทมีคนติดตามหมื่นกว่าคนละ
โอ้โห เออดังใหญ่ดังใหญ่แล้ว
<laughs> ครับครับ อ่าชุดนี้นะที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
สบายสบายเลยนะครับชุดเนี้ย
อ๋อ
สบายสบายเลย
ขับได้สบายสบาย
อ่าไม่เลยร้อยแปดสิบเนี่ยแปดนิ้วเนี่ย
ครับผม
สบายสบายเลย
อืม
แต่นี้วันนี้ก็เลยจะไม่ได้โชว์ไอ้ไอ้เพราะว่าลูกค้ารู้กันอยู่แล้ว
รู้รู้อยู่แล้วตัวนี้นะครับ
ครับ ลูกค้ารู้มืออยู่แล้ว
ครับปกติก็จะเป็นคลิปพวกนี้นะครับ
ก็คือปกติก็จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนวันนี้ เราจะมีชุดเนี้ยผมเนี้ยอุปกรณ์เสริม ชุดนี้สามพันกว่าบาทเนี่ยมีนี่นะครับนี่นี่ครบเลยเนี่ย แล้วก็มีที่ชาร์จให้พร้อม
อ๋อครับผม
ลูกค้ามีแค่ตู้กระดอก
อืม
เล่นได้หกชั่วโมงนะครับตัวนี้
ก็คืออันนี้อันนี้คือครบเลย
ใช่หรือจะเอาตัวเพจอย่างเดียวหรือจะไม่เอาแบบเอาแบบไม่เอาคาราโอเกะก็ได้เนี่ย
อ๋อก็มีให้
อ่าแบบไม่มีคาราโอเกะ
ผม
นะหรือจะสั่งแบบเปื่อยๆเอาไปทำเองก็ได้ นะครับ แต่ของผมรับประกันเลยว่าของแท้แน่นอนทุกตัว เป็นตัวแท้ทุกตัวครับ
ครับผม
อันนี้ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยมีแต่เพจ วันนี้จะโชว์เรื่องเพจนะเนี่ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยอยากจะสั่งทำลายยังไงสั่งได้นะนั่นแหละ
อ๋ออย่างเพจอย่างพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่สั่งได้เลยครับ
อยากสั่งได้
เออ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ไม่กี่ตังค์เป็นคาราโอเกะ
อย่างตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ
ตัวนี้แปดพันกว่าบาทครับ
อ๋อแปดพันกว่านะฮะ
อ่า
ก็มีให้
ลองคาราโอเกะได้เลย
ก็มีให้เลือกหลายราคาแต่แต่ตัวนั้นอะล่าสุดนะ
ครับ อ่าตัวนี้ล่าสุด
ตัวนั้นล่าสุด
สอบถามราคากันมาได้ครับตัวนี้อ่า
ตัวนี้ยังไงอ่ะยังไม่บอกเลย
อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดู
ฟังเสียงก่อนนะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวปาผมพัดแป๊บหนึ่งเหรอ
ฮัลโหลชื่ออันนี้เป็นระบบคาราโอเกะนะครับ ร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้สบายๆนะฮะ เป็นไฟสองระบบนะครับเป็นไฟบ้านด้วยไฟแบตด้วยนะฮะ อันนี้รับรองว่าสะเทือนทั้งหมู่บ้าน ต้องการแบบไหนสั่งได้นะฮะ อันนี้เป็นระบบไมค์ลอยร้องคาราโอเกะได้เลย อันนี้อยู่ใกล้ลำโพงเลยนะฮะ อันนี้เป็นชุดเพลงครับข้างหลังเป็นชุดไฟ จะเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบเอาแฟลชไดรฟ์เสียบบลูทูธได้หมดนะครับ ตรงนี้รับรองกันแล้วเหลือครับ ใบเดียวจบ
นะครับอันนั้นก็เป็นลำโพง DIY ของป๋านัทนะครับ
อันนี้สิบนิ้วฮะสิบนิ้วคู่อ่าแปดนิ้ว
สิบนิ้วคู่นะครับ
เอาแปดนิ้วลูกค้าซื้อไปแล้ว รับประกันนะเอาไปหนึ่งอาทิตย์ ไม่สะใจคืนได้เลยประกันให้หกเดือนครับ ชุดนี้อยู่สองหมื่นต้นๆนะ ชอบหน้าตาแบบไหนสั่งสกรีนได้นะ
เนี่ยครับก็มีหลายรุ่นนะครับมีทั้ง
สั่งได้เลยครับ
รุ่นเล็กแล้วก็รุ่นขนาดกลางนะครับ
ว่าเรา ใช้ได้เลย ตัวนี้เป็นแบบชาร์จนานหน่อยประมาณสามชั่วโมงกว่าๆถ้าชาร์จนะฮะ หกชั่วโมงครับ แต่ถ้าตัวนี้เสียบไฟบ้านเล่นได้เลยอันนี้คือไฟสองระบบจริงๆนะไม่ได้ผ่านไฟชาร์จนะ เออตะกี้มันชาร์จไม่ได้ไฟไม่พอ มีระบบเล่นเพลงเล่นไมค์เล่นได้เลย
Selamat datang D J
จะร้องเพลงจะพูดหรือจะใช้งานสนามได้หมด
sixty-nine by J
ใช่
Music.
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวนี้สามร้อย อ่าตัวนั้นอ่ะตัวนั้นสองร้อย
Hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need
อันนี้เป็นอ่า ไฟบ้านเสียบได้เลย
อ๋อครับ
อ่า นะครับอันนี้ก็คืองานภายในมัน ใช่ ตอนนี้รับการเรื่องระบบเสียงไมค์นะฮะ อยู่หน้าตู้ไม่มีพิษ อันนี้เล่นแค่สิบเอ็ดนาฬิกาเองนะ แล้วไมค์นี่เหลือๆรับรอง พลังเบสนี่เหลือๆฮะตัวนี้รับรองไฟสองระบบนะฮะแบตเตอรี่ก็ได้ไฟบ้านก็ได้ เป็นลิเธียมแท้ครับ อันนี้บอกเลยว่าสะเทือนทั้งหมู่บ้าน ด่าไม่ได้ยินนะ ใบนี้ส่งที่มหาชัยนะใบนี้ลูกค้าจองนะ อันนี้เหมือนทดสอบกับเครื่อง
อ๋อใบใบใบนี้ลูก
อ่าใบนี้ลูกค้าจองแล้วส่งมหาชัย อันนี้อันนี้ต้องส่งถึงที่เลยไม่กล้าขนส่ง เนื่องจากน้ำหนักมันเยอะ เนี่ย ไม่มีเดือดไม่มีอะไรเงียบจิ๊บ
อืม
อ่าอันนี้ลูกค้าออเดอร์แล้วสั่งส่งที่มหาชัย
ครับผม อ๋อครับผม
ครับผมอันนี้ถ้าอยู่ในในเขตภาคกลางนี่จะไม่ใช้วิธีส่ง
อืม
จะขี่ไปส่งให้เองเลย
ถึงถึงที่เลยนะเพราะว่า
ครับผมเพราะว่า น้ำหนักมันเยอะเดี๋ยวมันจะเสียหาย
อ๋ออะไรนะครับ
ครับผมว่าทุนมันสูง
ก็สามารถสั่งสกรีนหน้าอะไรได้เลย
อ่าชอบแบบไหนสั่งได้เลยครับลายแบบไหนอะไรยังไงฮะได้เลยครับแบบแบบนี้
อ๋อได้ นี่อย่างของปลาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม ได้หมดเลยสั่งมาเลยสกรีนแบบไหนนะครับ นะฮะ
โชว์
ได้เพราะแต่ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นตู้แบบนี้ผมไม่แนะนำให้โชว์หลัง เดี๋ยวเอาเสียงไม่อยู่ เพราะว่า พี่ แผ่นละพันกว่าบาทนะเนี่ย แผ่นละพันกว่านะ สว่านไม่ต้องเจาะเลยเนี่ย ต้องแบบเอ่อถ้าเจาะไม่ได้เดี๋ยวมันร้อนละลายอีก แพงแผ่นแต่ตอนนี้ว่าถ้าเราไปโชว์หลังอ่ะ มันเก็บเบสไม่อยู่ เดี๋ยวพี่ดูเบสมันดิ
Goku Music.
I've seen it.
Get along. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
อันนี้เป็นระบบบลูทูธได้
Stranded,
ยู เอส บี ได้เสียบโน้ตบุ๊กได้
name, but you're not
ร้องคาราโอเกะสบายๆฮะ
I say your name, but you're not around.
สกรีนหน้านี่สั่งได้เลยนะ
I need you right now.
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิยังยังตังติสระเหนะสหปัจจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังสังฆนาสหปัจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังสังฆนาสหปัจศีลานิยาจามะติยัมปิยังปันเตสระสหปัจศีลานิยาจา นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมา